ให้เราตั้งจิตตั้งใจ น้อมจิตน้อมใจของเรา ให้อยู่กับลมหายใจของเราเอง หายใจเข้า ก็ให้มีสติระลึก เข้าไป หายใจออก ก็ให้มีสติระลึกออก ตามลมเข้า ตามลมออก นี่เป็นพื้นฐานเบื้องต้น ของชีวิต ที่เราจะสืบต่อ สืบต่อชีวิตด้วยลมหายใจ สืบต่อชีวิตของเราด้วยการ หายใจเข้า หายใจออก อาศัยลมหายใจเข้า อาศัยลมหายใจออก ฝึกสติของเรา ประคับประคองสติของเรา เอาสติ ของเรา กำหนดที่ลมหายใจ อาศัยลมฝึกจิตอาศัยจิต ฝึก ความรู้ตัวทั่วพร้อม ฝึก จนชำนาญ ฝึกจนเข้าใจฝึกจนเข้าถึง สัจจะคือความจริงอันประเสริฐที่ซ่อนอยู่ ต้องอาศัยกำลัง กำลังที่เรียกว่าสติพละ อาศัยความรู้ระลึกรู้อย่างต่อเนื่องให้มีพละมีกำลัง เพราะนั้น บุคคลผู้ใส่ใจ ขวนขวายอยู่กระทำอยู่ วันคืนล่วงไปล่วงไป ที่เรากำลัง สูญสิ้นชีวิตหรือสูญสิ้นอายุสังขาร ที่มันสั้นไปทุกขณะ ทุกลมหายใจ ไม่ว่าเข้า มันก็หมดไป อายุของสังขารไม่ว่าออกมันก็หมดไป อายุของสังขาร เพราะนั้นให้เรา ตั้งจิตตั้งใจน้อมจิตน้อมใจของเรา ได้เรียนรู้ การสืบต่อ ของลมหายใจ การหมุนเวียนของลม ลมเข้าที่สุด มันก็จะออก ออกที่สุด มันก็จะเข้า ให้เรากำหนดรู้ตามลมเข้า ตามลมออก เราจะเห็น จังหวะของชีวิตเปลี่ยนผ่าน คือจังหวะที่หายใจเข้าสุดๆ ก่อนที่มันจะออก มันเป็นอย่างไร หายใจออกสุดๆ ก่อนที่มันจะเข้าเป็นอย่างไร ตามรู้ ตามความเป็นจริง ยิ่งฝึกยิ่งเห็น ยิ่งเห็นยิ่งเข้าใจ พลังแห่งความรู้ ความตื่น ความเบิกบาน ก็ยิ่งมาก การสะสม สติสัมปชัญญะ การสะสมความรู้ตัวทั่วพร้อม คือว่าเป็นการสะสมที่เลิศ เป็นการสะสมที่ทรงพลัง ที่เรียกว่าการสะสมสติ พละของเรา ให้เรียนรู้ ให้ลึกรู้ความจริงที่เกิดขึ้น ตามความเป็นจริง ยิ่งอาศัยโลกฝึกธรรม อาศัย ธรรมเกื้อกูลโลก มันก็จะยิ่ง ทำให้ชีวิตที่สูญสิ้นไป ชีวิตที่หมดไปกับกาลเวลา สังขารที่ถูกกลืนกินด้วยกาลเวลานั้น เราจะตอบแทน ด้วยการฝึกสติสัมปชัญญะ ระลึกเข้าถึง ระลึกเข้าเห็นความจริงด้วยปัญญา ชีวิตของเรา จึงจะอยู่ด้วยความไม่ประมาท การอยู่ด้วยความไม่ประมาทจึงต้องมีสติสัมปชัญญะ จะไม่ปล่อยให้ความโลภความโกรธความหลง ความเพลิดเพลินมัวเมาในสรรพสิ่ง ทั้งหลายด้วยการขาดสติ ขาดการระลึกรู้เห็นตามความเป็นจริง เพราะนั้นให้เราได้ฝึกได้หัด ใช้สติสัมปชัญญะ ความรู้ตัวทั่วพร้อมที่สุดของที่สุด ที่เราได้ฝึกได้หัด ได้ประพฤติปฏิบัติ เพื่อโอปนยิกธรรมน้อมเข้าไปดูจิตใจของเรา น้อมไปดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ไม่ว่า จะเป็นทางดีหรือทางไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นทางกุศล หรือทางอกุศล ไม่ว่าอารมณ์ ที่เป็นที่ตั้งของความโลภความโกรธความหลง อันเป็นก่อเกิดแห่งทุกข์ทั้งปวงก็ตาม ไม่ว่าอารมณ์จะเป็นกุศล ที่ก่อให้เกิดสัพพยะของชีวิตก็ตาม ล้วนแต่เราต้องมีสติระลึกรู้เห็นตามความเป็นจริง ไม่ว่าความพอใจหรือความไม่พอใจก็ตาม เราต้องมีสติระลึกเห็นตามความเป็นจริง ตามเหตุตามปัจจัย ฝึกรู้ฝึกเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นที่พอใจหรือเป็นที่ไม่พอใจ ไม่ว่าจะเป็นบุญเป็นกุศล ที่เราได้ขนขวายได้ประพฤติปฏิบัติอยู่ก็ตาม ให้เราเรียนรู้ระลึกเห็นตามความเป็นจริง ตามความจริงที่เกิดขึ้น พระโยคาวจรทั้งหลาย ผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร ย่อม หมั่นฝึกตน หาโอกาส อุชุกายอย่างตั้งกายให้ตรงดำรงสติเข้าไว้ ระลึกเห็นตามความเป็นจริง เมื่อสัจจะ ความจริงปรากฏ มายาทั้งหลาย อันเป็นของไม่ยั่งยืน มายาทั้งหลาย ที่เป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอน ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ที่ครอบงำจิตใจของสัตว์ ไม่ได้ฝึก ครอบงำจิตใจของสัตว์ ผู้ปราศจากความเพียรปราศจากสติ จิตของเขาเหล่านั้นจึงอยู่ในทะเลทุกข์จึงอยู่ในทะเลแห่งความเร่าร้อน จึงอยู่ในทะเลแห่ง ความทุรนทุราย สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นเกิดมาจากจิตของเราที่ไม่ได้ฝึก เกิดมาจากจิตของเราที่ไม่รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพระโยคาวจรผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร ผู้เห็นภัยในกองทุกข์ทั้งปวง จึงใช้เวลาในการฝึกจิตฝึกใจของตนเอง เพื่อจะดูแลจิตใจของเรา ไม่ให้ตกเป็นทาสของความทุกข์ ไม่ให้ตกเป็นทาสของความไม่รู้แจ้งเห็นจริง ฝึกจนเป็นนิสังสยังโสให้เป็นนิสัย ให้เป็นอุปนิสัย ฝึกจนให้เกิดความเจริญ เกิดความก้าวหน้าทางสติสัมปชัญญะ เรียนรู้ เข้าใจเข้าถึงความจริงที่ซ่อนอยู่ในกฎอนิจจัง ความจริงที่ซ่อนอยู่ในมายาขันธ์ทั้งหลาย จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ ก็เพราะจิตที่ฝึกแล้วเข้าถึงความจริงยอมรับความจริง ความจริงอันประเสริฐที่จะเกิดขึ้นที่พระบรมศาสดา ท่านให้เราพินิจพิจารณาเห็นทุกข์ ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจนั่นเป็นทุกข์ ให้เราพินิจพิจารณาเห็นสมุทัย สาเหตุที่เกิดความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ เรียกว่าสมุทัย สาเหตุให้เกิดทุกข์ และให้เราพินิจพิจารณาให้เห็นหนทางดับทุกข์ คือหนทางที่จะทำให้เราไม่ตกเป็นทาสของความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ และก็ให้เห็นมรรค หนทางที่เราจะจะประพฤติปฏิบัติอย่างไรที่จะทำให้เราไม่ไม่ต้องมาทุกข์กายทุกข์ใจ แล้วก็เห็นมรรค เห็นนิโรธความดับ ดับทุกข์ทั้งปวง ทุกข์ที่มันเกิดขึ้น ทุกข์ที่มันตั้งอยู่ ทุกข์ที่มันดับไป ให้เราใช้สติสัมปชัญญะระลึกเห็นตามความเป็นจริง พระโยคาวจรผู้ไม่ประมาท เห็นทุกข์ เห็นเหตุให้เกิดทุกข์ เห็นความดับทุกข์ และก็หนทางแห่งความดับทุกข์นั้น มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างไร เหตุทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น ก็ต้องอาศัยความเพียร อาศัยสติสัมปชัญญะ อาศัยกำลังคือพละ พละที่เราฝึกบ่อยๆ เหมือนบุคคล ผู้ ออกกำลังกาย ยิ่งออกกำลังกายก็จะได้กำลังเพิ่ม ยิ่งออกกำลังก็ยิ่งมีกำลังเพิ่ม ยิ่งออกทรัพย์ก็ได้ทรัพย์เพิ่ม เขาเรียกว่าเป็นการอาศัยเหตุปัจจัยนั่นแหละ ฝึกเห็นความจริงอันประเสริฐ ในสิ่งที่เราจะต้องไปเรียนรู้ ความจริงที่เกิดขึ้นในจิตในใจของเรา อะไรทำให้กายเราทุกข์ อะไรทำให้ใจเราทุกข์ เหตุที่กายเราทุกข์เพราะอะไร เหตุที่ใจเราทุกข์เพราะอะไร เราดับทุกข์ได้เพราะอะไร หนทางในการดับทุกข์เป็นอย่างไร อันนี้ก็ต้องอาศัย การฝึกการหัดการประพฤติปฏิบัติการเรียนรู้ เพื่อจะเข้าถึงความจริงอันประเสริฐ ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในการประพฤติปฏิบัติของเรา มีความเพียรอย่างต่อเนื่อง ฝึกจิตฝึกใจของตน ฝึกจิตฝึกใจของตน จน เข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ปรงใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้น เช่นเราไม่ ความไม่สบายกาย ก็มีอาพาธ มีอาพาธ มีความเร่าร้อนแผดเผา มีพยาธิเบียดเบียน เป็นก่อให้เกิดความไม่สบายกาย เพราะความไม่สบายกายเนี่ยเราก็บรรเทาได้นะ บรรเทาได้ นั่งนานๆมันปวด แล้วก็บรรเทาด้วยการขยับ อาพยาพยาธิก็หายุกยา มา บรรเทาไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นทุกข์ที่มันเกิดขึ้นจากพยาธิหรือทุกข์ที่ประจำสังขารของเราก็ตาม เมื่อเราศึกษาเรียนรู้ความไม่สบายกาย มีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง มีสาเหตุเกิดมาจากอะไร เราก็จะเห็นความจริง และวิธี ที่จะ ไม่ทุกข์ในสังขารเหล่านี้นะ เพราะพระบรมศาสดาท่านตรัสว่า สัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสติ บุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นของไม่เที่ยง อัตถนิพพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยา นั่นคือหนทางอันประเสริฐ เพราะฉะนั้นเราเห็นความจริงที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละคือหนทาง ที่จะทำให้ใจของเรายอมรับความจริงได้เช่น ชราโมหิ ความแก่มันเกิดขึ้นกับเราสังขารเหี่ยวย่นมันเกิดขึ้นกับเรา ความเปลี่ยนแปลงของสังขารตั้งแต่เด็กจน เติบใหญ่จนแก่ชรา จนถึงปัจจุบันนั้น มันอยู่ด้วยการเปลี่ยนแปลง ความความมั่นคงที่ต้องเปลี่ยนแปลง ความ เป็นตัวตน ที่ต้องเปลี่ยนไป เราก็ต้องเห็นตามความเป็นจริงว่าเออร่างกายของเรานี้ ถึงเราจะเลี้ยงดีนะ เราจะ สนใจใส่ใจอย่างสุดๆนะ มันก็ หนีไม่พ้นความเปลี่ยนแปลง หนีไม่พ้น สิ่งทั้งหลายทั้งปวง นั่นแหละคือความจริงที่เราจะต้องยอมรับมันให้ได้ ไม่ว่า พยาธิเบียดเบียนไม่เราไม่อยากให้เกิดมันก็เกิด ไม่อยากให้เป็นมันก็เป็นไม่อยากให้ป่วยมันก็ป่วย มันไม่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์ที่อยู่ที่เราจะพอใจหรือไม่พอใจ มันเป็นธรรมชาติเกิดขึ้นมาแต่เหตุ อยู่ด้วยด้วยเหตุดับไปเพราะเหตุ ถ้าเราฝึกยอมรับกฎเกณฑ์ของความจริง เหตุปัจจัยของความจริงเราถอนความพอใจ ไม่พอใจออกจาก สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นได้นั่นคือหนทางอันประเสริฐ ยอมรับได้ทำใจได้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะถูกใจเราก็ตามเราทำใจได้ เราก็จะสบายใจไม่ว่าสิ่งนั้น ถูกใจหรือไม่ถูกใจเราทำใจไม่ได้มันก็เป็นทุกข์ ถ้าเราทำใจได้ มันก็พ้นจากทุกข์ เพราะนั้นสิ่งที่จะตัดเวรตัดกรรมตัดกรรมสิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่สุด การให้ทานคือการตัดกรรมสิทธิ์ของเราออกไป ตัด ของของเราออกไปเราจึงสละ จาคะตัวเองออกจากสิ่งของ ออกจากภพชาติออกจากความยึดถือสละตัวเองออก มันก็จะไม่มีตัวเองไปเป็นทุกข์ ไปเป็นกรรมสิทธิ์ในการครอบครองสิ่งของทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น อิสระอิสโลก็เกิดขึ้นจากสิ่งของ เช่นเราเอาของมาให้ทานเมื่อก่อนเป็นของเรา พอเราให้ทานเสร็จมันก็โยกย้ายกรรมสิทธิ์โอนกรรมสิทธิ์ ไปแล้ว ไม่ว่าของสิ่งนั้น ถ้าเราทำใจแข็งแกร่งทำใจให้ตัดขาดจากใยใยเยื่อสายใหญ่แห่งกรรมสิทธิ์นั้นได้ เขาจะเอาไปกินเอาไปใช้มันก็ไม่เป็นทุกข์เพราะเราตัดกรรมสิทธิ์ออกแล้วเหมือนเรา ขายที่ ขายที่ของเราไป ให้กับคนอื่น พอโอนกรรมสิทธิ์ให้เขาเสร็จนะ เขาก็เอาที่ไปทำตามที่เขาต้องการ แม้เขาจะทำจะดีเจริญสักเพียงไหน เราก็ไม่ได้กรรมสิทธิ์แห่งความเจริญ แม้เขาจะทำไม่ดีขนาดไหนขาดทุนขนาดไหน เราก็ไม่ต้องไปรับผิดชอบในกรรมสิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นเพราะมันถูกตัดขาด ลงไปแล้วอย่างน้อยก็มีสัญญา ว่าเออที่ตรงนี้เคยเป็นของเราแค่นั้นเองสิ่งนี้เคยเกิดขึ้นกับเราแต่ไม่เอาสิ่งที่เคยเกิดขึ้นหรือเคยเป็นนั่นน่ะมาครอบงำจิตใจของเราจนเป็นทุกข์ ครอบงำจิตใจของเราจนไม่เป็นอิสระ ขายที่ขายทางให้เขาแล้ว ยังจะไปยุ่งต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ แล้ว เราจะมีสิทธิ์อะไร ถ้าเรารู้เห็นตามความเป็นจริงยอมรับว่าเออ เราขายให้เขาไปแล้วโอนกรรมสิทธิ์ไปแล้ว เขาจะทำดีทำ ขาดทุนทำได้กำไรก็เป็นเรื่องของเขาเขาจะพัฒนาอย่างไรก็เป็นเรื่องของเขาเพราะเราได้โอนกรรมสิทธิ์และได้ขายกรรมสิทธิ์สิทธิ เหล่านั้นให้เขาหมดแล้ว เหมือนกับชีวิตของเรา มันเป็นของมันอย่างนี้ถ้าเราเห็น การให้ทานคือการตัดกรรมสิทธิ์ก็คือการตัดเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ยิ่งจาคะอารมณ์เป็นที่ตั้งของความขุ่นมัว อารมณ์เป็นที่ตั้งของความไม่สบายกายไม่สบายใจความ ขุ่นมัวทั้งหลายที่เกิดขึ้นในจิตในใจนั้นถ้าเราจาคะ การจาคะ อารมณ์เหล่านั้นได้ เหตุที่เกิดอารมณ์เหล่านั้น เราก็มีสติให้อภัยทาน ยิ่งให้อภัยทานได้แล้วก็ตัดกรรมสิทธิ์จาคะอารมณ์เป็นที่ตั้งของความขุ่นมัว จาคะอารมณ์เป็นที่ตั้งของความ หงุดหงิดความไม่สบายกายความไม่สบายใจออกได้ นั่นมันเป็นการตัด กรรมตัดเวรตัดกรรมตัดภพตัดชาติได้ เพราะเราให้อภัยทาน การให้อภัยทานนั้นมันเป็นการช่วยเหลือตัวเองโดยตรง ส่วนการให้อมิสทานนั้นเป็นการช่วยเหลือ คนอื่นโดยตรง ช่วยเหลือตัวเองโดยอ้อม มันจึงช้าเนิ่นช้า แต่การให้อภัยทานนั้นมันเป็นการช่วยตัวเองโดยตรงช่วยคนอื่นโดยอ้อม ถ้าเราสามารถตัด ตัด กรรมสิทธิ์ อารมณ์เป็นที่ตั้งของความขุ่นมัวออกจากจิตจากใจของได้ด้วยการให้อภัยทาน การให้อภัยทานเป็นการตัด เวรตัดกรรมขั้นสูงตัดเวรตัดกรรมขั้นอุกฤษ ถ้าใครทำได้ปุ๊บ นะก็หลุดพ้นจากกองทุกข์จากความยึดมั่นถือมั่นในกรรมสิทธิ์ทั้งหลายที่เป็นเขาเคยทำลายเราเขาเคยเอาเปรียบเราเขาเคยทำให้เราเสียใจเขาไม่สนใจเราเขาไม่เข้าใจเรา เราสามารถ ให้อภัยทานแล้วก็ตัดกรรมสิทธิ์ออก อารมณ์เป็นที่ตั้งของความขุ่นมัวก็หมดไปอารมณ์ที่เป็นทุกข์ก็หมดไปมีแต่ความอิสระ ความอิสระจากกรรมสิทธิ์ที่ครอบงำจิตใจเราก็จะหมดไปสิ้นไปนี่แหละท่านทั้งหลาย ผู้ที่ฝึกจิตอยู่มีกำลังสติ มีกำลังสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ ก็ย่อมเจริญสติสัมปชัญญะ เจริญความจริงอันประเสริฐให้เกิดขึ้น ในจิตในใจของตนเองเพราะเห็นความจริงอันประเสริฐ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ถ้าใคร ที่ฝึกจิตให้แข็งแกร่งดีแล้ว ก็สามารถที่จะตัดกรรมสิทธิ์ฉับพลัน เหมือนเราตัดหยวกกล้วยด้วยมีดคมๆชุบเดียวมันก็จะขาดจากกัน แต่ถ้าหากว่าเราตัดไม้แก่นนะ มีดเราไม่คมมันก็ตัด กว่าจะขาดต้องใช้เวลานานกว่าจะขาดต้องใช้เวลา นานพอสมควรเพราะฉะนั้นให้เราฝึกสติปัญญา ฝึกความรู้เห็นตามความเป็นจริงให้มากๆให้เป็นพละเป็นกำลังให้ได้ในการ ตัดกรรมสิทธิ์ ตัดสิทธิของทุกข์ทั้งปวงที่เกิดขึ้นจากความยึดมั่นถือมั่นของเรา ตัดสิทธิกรรมสิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่ความเห็นผิด ว่าสิ่งนั้นจีรังยั่งยืนสิ่งนั้นมั่นคง แต่ความจริงแล้วสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป บุคคล ควรใช้สติปัญญาเห็นความจริงอันประเสริฐแล้วถอนความพอใจไม่พอใจ ออกในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงได้ นั่นคือหนทางอันประเสริฐเป็นแนวทางของพระอริยะทั้งหลาย ผู้ ปรารถนาแห่งความพ้นทุกข์ผู้ปรารถนาไม่หมกมุ่นอยู่ในกองทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงจึงใช้หนทางนี้แล หนทางอันประเสริฐ เห็นความจริงอันประเสริฐที่เกิดขึ้นด้วยสติสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ให้เราได้น้อมจิตน้อมใจของเราให้ก่อเกิดบุญกุศล แล้วก็สร้างปลูกฝังเมล็ดเมตตาเมื่อเราให้อภัยเขาได้ แทนที่เราจะโกรธจะเกลียดเขาเรากลับสงสารเขาที่หมกมุ่น สงสารเขาที่อยู่ในกองทุกข์ถูกทุกข์บีบคั้นอยู่เราก็สงสารเขา เพราะฉะนั้นเราต้องตัดกรรมสิทธิ์โดยการให้อภัยทาน แล้วก็สร้างเมตตาธรรมค้ำจุนโลก สงสารพวกที่โง่เขลา สงสารพวกที่เป็นทุกข์อยู่ในกองทุกข์ผู้นั้นเป็นคนที่น่าสงสารเราผู้หนึ่ง จะไม่เพิ่มทุกข์เพิ่มโทษให้กับพวกโง่เขลาทั้งหลายที่ยึดมั่นถือมั่นในกองทุกข์สำคัญมั่นหมายเอารัดเอาเปรียบจองเวรจองกรรมซึ่งกันและกันนั่นคือหนทางแห่งการประกอบทุกข์ เพราะฉะนั้นวันนี้ให้เราได้น้อมจิตน้อมใจ ส่วนที่เป็นบุญเป็นกุศลจะได้แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยสติด้วยสัมปชัญญะความรู้ตัวทั่วพร้อมความตั้งใจความใส่ใจให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวลาโหนตุ
อเวราโหตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
อัพยาปชาโหนตุ
อัพยาปชาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อนีคาโหนตุ
อานีกาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ
จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัย
ให้พ้นจากทุกภัย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิ
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
ด สาธุ ต่อไปให้เราตั้งกัลยาณจิต ตั้งจิตที่เป็นบุญเป็นกุศล ให้พรเจ้าภาพน้ำปานะอาหาร เครื่องอุปโภคบริโภคที่ เขาเหล่านั้นได้เสียสละได้จาคะออกมาในท่ามกลางสงฆ์ ที่ถวายเป็นสังฆทานนาให้พวกเรา ได้ พินิจพิจารณาใช้ปัจจัยเหล่านั้นด้วยความไม่ประมาทนะ สัพพโร คาวินิโม โต สัพพสัน ภวาชิโต สัพพเวรม
ติ คันโต นิ
พุโต จตุวังภวสัพพิติโย วิวัชชัน
ตุสัพ
พโรโค วินัสตุมาเต
ภวันวัน
ตรายโย สุขีติ ขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภะ ลัง ต่อไปเราจะได้กราบพระพร้อมกัน อรหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวัน